เฮ้ยโจ้สวัสดีครับช่องเตอร์วิเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับวันนี้ฮะต้องมาพบกับเรื่องราวที่ยังชุลมุนชุลเกมัดกันยุ่งเหยิงมันไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะฮะเพราะมีการฟ้องร้องกันไปกันมานะครับในเรื่องของ อดีตรองนายกนะครับ ลอบเป็นชู้กับหญิงสาวสามีช็อกครับอึ้งฮะไปเจอรูปเนี่ยรูปเนี่ยมีทั้งถ่ายภาพใกล้ชิดจับมือโอบไหล่ เหมือนไปร้องคาราโอเกะครับหอมหัวดมผมและที่สำคัญเนี่ยมีภาพตอนเปลือยครับเปลือยกายเขาเรียกว่ากำลังร่วมรักกันนะฮะก็ล่าสุดนะครับหลังจากที่ทนายตั้มเนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวพร้อมกับ มีภาพหลุดบางส่วนออกมานะฮะหลายคนน่าจะเห็นนะฮะเป็นภาพที่อดีตรองนายกที่เขาบอกว่าหัวงอกงอกนะหัวงอกหรืออาจจะย้อมฮะอาจจะเป็นวัยรุ่นแล้วย้อมหัวสีขาวก็ได้แต่เขาบอกมีอายุนะ ชอบตีกอล์ฟครับอ่าแล้วก็เคยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยในยุคสมัยของอดีตรองนายกยิ่งลักษณ์พ้นจากสมาชิกพรรคไปแล้วรวมถึงพ้นจากแวดวงการเมืองไปแล้วจากคดีอะไรสักอย่างนะฮะที่เคยโดนออกจาก การเล่นการเมืองน่ะนะฮะ ตรงนี้เนี่ยชี้ชัดไปที่นายตัวย่อยอยักษ์คนหนึ่งนะฮะอดีตรองนายกตัวย่อยอยักษ์หลายคนน่าจะพอรู้ส่วนชื่อของฝ่ายหญิงก็ถูกเปิดเผยออกมาแล้วครับเพราะว่า ด้านอดีตรองนายกยอเนี่ยเขาฟ้องกลับทั้งฝ่ายหญิงสามี แม่ฝ่ายหญิงพ่อฝ่ายหญิง รวมๆกันแล้วเนี่ยเป็นการฟ้องร้องฉ้อโกงนะฮะรายละเอียดก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ลอบเป็นชู้ครับเขาเนี่ยคบหากับนางสาวธัญวรินทร์แบบคนรักแล้วก็เคยไปสู่ขอ มีการ ให้สินสอดทองมั่นกับพ่อแม่ไปแล้วนะฮะมูลค่าเนี่ยหลายสิบล้านบาทครับ พอมาเกิดเรื่องอย่างเงี้ยก็มองว่าถูกแบล็กเมย์นะถูกแบล็กเมย์ถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ก็เลยฟ้องกลับนะฮะฟ้องกลับนางสาวธัญวรินทร์นายจิรวุฒิสามีนางธัญวรรณแม่ฝ่ายหญิงและนายพงษ์อนันต์พ่อฝ่ายหญิงนะครับก็ทั้งนางสาวธัญวรินทร์สามีแล้วก็ตัวแม่เนี่ย ก็ได้มาให้การแล้วนะฮะแต่ในส่วนของคุณพ่อนายพงษ์อนันต์เนี่ย ยังไม่มาให้การเพราะว่ามีคดีเช็คติดตัวนะฮะถ้ามาให้การก็จะถูกดำเนินคดีติดคุกทันทีก็เลย เว้นไว้ก่อนนะฮะในฐานที่เข้าใจ ส่วนนายจิรวุฒิสามีเนี่ยที่เป็นคนออกมาเปิดเผยแล้วก็ไปร้องทนายตั้มตอนแรกเพราะว่าช็อกซีนีมาจากการเห็นภาพ น่าจะมีคลิปด้วยนะฮะที่มัน มันกรีดหัวใจซะเหลือเกินนะฮะเมียเราเนี่ยยังสาวยังสวยเนี่ยไปนอนกอดกับคนแก่คน เออมีอายุนะฮะรุ่นราวคราวพ่อแล้วก็มีตำแหน่งในแวดวงการเมืองในอดีตเนี่ย เขาก็ฟ้องกลับด้านภรรยาของเขาด้วยก็คือนางสาวธัญวรินทร์นะฮะเกี่ยวกับฟ้องหย่าแล้วก็น่าจะมีการเรียกค่าเสียหายนะฮะเรียกสินสมรสอะไรต่างๆครับตอนนี้มันก็เลยฟ้องกันไปฟ้องกันมามั่วไปหมดเลยครับ ในจั่วหัวเนี่ยที่ผมลงไว้ว่ามีคลิปใน VK เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใน VK ตอนนี้ไม่มีเลยนะฮะเป็นไปได้ยังไงครับปกติเนี่ยถ้าเรื่องราวดังๆอย่างนี้เนี่ย คลิป VK รองนายกเนี่ยจะต้องโผล่ขึ้นมารวมถึงรูปแบบสิบแปดบวกเนี่ยไม่มีเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีหลุดมาตามไลน์ตามโลนนะฮะถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่มัน พูดคุยเรื่องราวสังคมยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ยน่าจะมี โพสต์ส่งกันในกลุ่มเยอะแยะนะฮะบางคนก็เห็นแล้วบางคนก็ยังไม่เห็นบางคนเห็นแค่ตามภาพสื่อ ก็ถือว่าเป็นหญิงสาวที่หน้าตาสะสวยนะฮะผิวคมเข้มหุ่นดีมากฮะก็สวยฮะไม่งั้นรองนายกก็จะชอบนึงอ้วนตับก็ไม่เอาหรอกครับนะก็ต้องสวยอ่ะ แต่ว่าตัวของอดีตรองนายกยอเนี่ยเขาก็ ปฏิเสธนะฮะตอนแรกแต่ว่ามาฟ้องกลับเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการยอมรับแบบไกลๆแล้วนะว่าตัวเองเนี่ย ได้คบหากับหญิงสาวจริงแต่ว่าโต้นะไม่ได้เป็นชู้อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือประมาณว่า อ้วนเนี่ยเขาเปิดเผยนะที่บ้านก็รู้เมียอ้วนก็รู้อืมก็ให้มีได้นะอืมก็มันก็ออกแบบน่าจะงงๆกันหลายเรื่องนะฮะวันนี้ก็เลยมาพูดคุยกันนะครับถึงความคืบหน้าเรื่องต่างๆเรื่องคลิปเนี่ย น่าจะมีนะฮะแต่ว่าหายากครับมันหายากมากเป็น rare item ครับตอนนี้ก็ทยอยมีภาพต่างๆหลุดออกมาเรื่อยๆนะฮะรวมถึงภาพที่บอกว่าไปพบคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิงเพื่อ พูดคุยเรื่องสินสอดทองมั่นนะฮะไม่ได้จะแต่งงานเราแต่เหมือนกันแบบสู่ขอไปเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ย อ่าซึ่งก็ต้องงัดหลักฐานตรงนั้นมานะทนายตั้มก็บอกว่าตัวของอดีตรองนายกเนี่ยต้องงัดหลักฐานมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่บอกว่าให้ฝ่ายหญิงทรัพย์สินมูลค่า สิบ ยี่สิบ ล้าน เอ่องานมั่นเนี่ยมีใครไปด้วยมีใครทุกอย่างอยู่ที่พยานหลักฐานอยู่ที่การนำมาให้ศาลดูนะฮะว่ามีน้ำหนักมากน้อยเพียงใดส่วนในส่วนของฝ่ายชายเนี่ยที่ฟ้องหย่า ก็ต้องไปดูในเรื่องของการจดทะเบียนนะคบกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ คาบเกี่ยวกับช่วงที่ไป เกี่ยวดองหนองยุ่งกับตัว อดีตรองนายกหรือไม่อ่าก็จะจบไปเป็นเคสๆนะครับเคสผู้ชายสามีฟ้องหย่าเรียกค่าเสียหายเนี่ยน่าจะจบเพราะชัดเจนเหลือเกินนะครับเพราะว่ายังคบหากันอยู่แล้วก็จดทะเบียนสมรสส่วนเคสของฝ่ายหญิงกับอดีตรองนายกต้องดูว่าเป็นการแบล็กเมย์จริงหรือไม่มีการยินยอมมีการ รับสินทรัพย์อะไรของเขามาหรือเปล่านะฮะส่วนทางด้านของอดีตรองนายกเนี่ยเป็นเรื่องในบ้านนะครับในบ้านเออต้องไปเคลียร์ภรรยาตัวเองนะฮะก็คงจะรู้ข่าวเรียบร้อยแล้วแหละนะอันนั้นเขาก็เคลียร์กันเองอ่าก็ อะไรที่มันมารุมมาตุ้มนะฮะเรื่องของรักสามเศร้านะฮะ ชายหนุ่มกับหญิงสาวแต่งงานกันหวานชื่นนะฮะ กับมี เขาเรียกว่าเพย์บอยรุ่นเดอะนะฮะมาแบบอืมมาเป็นแบบตัวแทรกกลางครับทำให้รักขุ่นหมองมัวครับมันเป็นนิยายที่มันค่อนข้างที่จะ ปลำปลานะฮะก็เดี๋ยวติดตามมันต่อไปนะครับเรื่องความคืบหน้าครับคลิปอ่ะก็ไปหาดูกันเองครับมันจะมาลงได้ยังไงครับ YouTube เนี่ยเออคุณก็นะบ้าหรือเปล่าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แชร์กดไลค์
เซ็กซี่ด้วย
เออเออ กวัก
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง